สวัสดีครับ ผมเกตนะครับรณฤชัยสมศิริโชคนะครับ ถ้าพูดถึงตลาดการลงทุนที่เป็นที่สนใจแล้วก็เป็นกระแสแล้วก็กำลังมาแรงมากที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับหลายๆคนกำลังนึกถึงตลาด spot market นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในบิตคอยน์น้ำมันนะครับหรือว่า Forex นะครับโดยเฉพาะตลาด Forex หรือว่าตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับซึ่งมีมูลค่าของตลาดเนี่ยสูงถึง 7.7 นะครับดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 วันนะซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะครับวันนี้เนี่ยนะครับ MASTERTEAM นะครับหรือว่ากลยุทธ์กองทัพ MASTERTEAM เนี่ยเรานะครับรวบรวม ครูนะครับอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในตลาดนี้ รวมถึงนะครับ master นะครับหรือว่าโค้ชหลายๆคนนะครับพร้อมที่จะจับมือกับทุกคน ใครก็ตามที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนในตลาดนี้ แล้วก็ต้องการพี่เลี้ยงที่เป็นมืออาชีพนะครับกลยุทธ์กองทัพ MASTERTEAM พร้อมที่จะจับมือแล้วก็ร่วมเดินหน้าไปกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ไอรินเลิศหิรันธนชัย อายุ 31 ค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจซื้อขายรถยนต์มือสองค่ะ คือตลาดเทรดเนี่ยสำหรับแป้งแป้งมองว่าเป็นตลาดของคนรุ่นใหม่อะค่ะ มันเป็นการที่เราสามารถใช้เงินลงทุนและเราก็ทำรายได้ได้ง่ายมากๆ ตั้งแต่ที่มาเรียนรู้มาแป้งมองว่าแค่เรามีทุนสักก้อนหนึ่งอะค่ะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ให้เยอะๆค่ะ แล้วเราก็จะสามารถทำกำไรได้ง่ายมากกับตลาดนี้ค่ะ จากที่ได้เรียนมา 1 เดือน แป้งสามารถทำกำไรไปแล้ว 10% จากเงินทุนค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกสถาบันกลยุทธ์กองทัพ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้ก่อตั้งสถาบันนี้นะคะ คืออาจารย์วิน อาจารย์วินเนี่ยสามารถปั้นพอร์ตจาก 100,000 บาท ปัจจุบันนี้นะคะ จาก 100,000 มาเป็น 500 ล้าน นี่คือคนที่สำเร็จจริง ๆ และนอกจากนี้ยังสามารถสร้างคนสำเร็จเยอะแยะมากมาย
ครับแล้วคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ทางลัดที่สั้นที่สุดก็คือนะครับ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จจริงเท่านั้นครับ